Many months later.
นอน
สวัสดีทุกคนนะคะ <laughs> วันนี้มากับ
Welcome welcome
Lady Mac และทีน่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเริ่มแล้ว
เหรอ
เดี๋ยว โอ้ my god โอเคอะปิด
เอาเดียว
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก เอ๊ะ ทุกคนมันเริ่มขึ้นแล้ว
ใจ สู้
โอ้ my god
หรือเปล่า ไหวไหมบอกมา
ไม่ทันได้เตรียมใจเลยขอนั่งเตรียมใจสักแมตช์หนึ่งก่อนไม่ได้เหรอหนูบอกบอกข้างบนได้ไหมอะ
เดี๋ยวสักแมตช์หนึ่งเลยเหรอ เธออย่าทิ้งเรา เธออย่าทิ้งเรา
<laughs>
แอสเตอร์แบบรู้เลยว่า Lady Mac พึ่งพาไม่ได้ อย่างเงี้ย
เดี๋ยว ไม่ก็เลยได้แม็กมาเป็นสาย entertain ไง เออ
<laughs> พึ่งพาได้อยู่แล้วในเรื่องนี้ อย่างเงี้ยเหรอ
เอาหนูออกไปจากที่นี่
เฮ้ย ลงไหนอะลงไหน ลงไหนเพื่อน
เราจะลงไหนกันดีอะเราลงแบบเราลงห่างไกลความเจริญกันไหมแบบ
เออ ๆ ๆ ๆ ไป ไปอยู่ขอบๆจะได้อยู่นาน
ไกลๆนู่น
ๆ
ขอบอะไรเงี้ยเออเดี๋ยว
ๆเดี๋ยว เดี๋ยวจะลงไหน
เดี๋ยวพวกไปตีคนอื่น
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ตกลงทุกคน
สวัสดีอะ
อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เออ ๆ ๆ ๆ ตรงนี้ ๆ ๆ
โอเค
โอเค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 เราหันลงไปข้างหลังซิมีใครตามเรามาไหมหุยหุยหุย
มี มีไหมอะไม่
มีไฮเปอร์
มีเหรอ?
เห็นนะ
ฝั่งซ้ายมีฝั่งซ้ายมีเราเราเบี่ยงขวาเราเบี่ยงขวาเราเบี่ยงขวาเบี่ยงขวา
เบี่ยงขวาเบี่ยงขวาเบี่ยง
ขวา
เบี่ยงขวาเบี่ยงขวา
ขวา
ๆ ๆ ๆ ๆขวา
เบี่ยงขวาทางเออทางนั้นแหละทางนั้นแหละไม่มีคนลงไม่มีคนลงไปไปไป
โอเค เฮ้ย อย่าลงลาวา อย่าลงลาวา
ไม่ได้ลงแล้ว <laughs> เก็บของเก็บ
เออไปทางนู้น ไปทางนู้น ไปทางนู้น
โอ้ my god
เยอะมากเยอะมากเยอะมากมาแต่ไทยเลย
ฮะมีเหรอ
ตรงไหนอะ ปิงหน่อย
เต็มเต็มไปหมดเต็มไปหมด
คนเหรอ?
อ๋อ
คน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 
งั้นมาทางนี้ดิ มาทางนี้เราไม่เห็นเจอใครเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไหนอะ
เนี่ย ทางเนี้ยเราไม่เจอใครเลย ไม่มีอะไรเลย
เราไม่เห็นใครเลยเนี่ย คือเราเราไม่ ได้ตามทุกคนมา
Oh gosh Oh gosh เลดี้แม็กช่วยด้วยเลดี้แม็กไปไหนทุกคนอยู่ไหนกันหมด
อะไร เราอยู่นี่ อยู่นี่ ๆปิงปิงอยู่นี่
เดี๋ยวอะไรอะ
มา ๆ ว้าย เชี่ย
เฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้เชี่ย มีคนยิง
แกก็แกก็เราเราไปไหนกันเราเรา
เดี๋ยวตายก่อนเลยอะไรวะ
ฮะหลุด
คือหนูกำลังจะบอกว่า Lady Mac กับ First Blood หรือเปล่า
อ้าวเหรอ
<laughs>
เชี่ย
เราหลุด
เนี่ย เอ็น เอส เอ็น เอส โออิตะ something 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 คือใครก่อน เขาคือใคร
คนไหนนะเลดี้แม็ก
เนี่ย อะไรนะ โออิตะอู คุณคือใครคะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะคุณ ขอ ขอทำความรู้จักหน่อยสิคุณหัวม่วง
หัวม่วง
เขาหัวม่วงเหรอเลดี้แม็กเขาเป็นจิ้งจอกหัวหัวขาวไม่ใช่เหรอ
อืม อ้าว
โอยตา
อ้าวใน ใน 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 Discord เขาหัวม่วงเนี่ย โออิตะ ไม่ใช่เหรอคนเนี้ย เขาเป็นจิ้งจอกเหรอ?
ใช่
ไอ้หมา
ไม่
ไอ้หมา
โอ้ย
โอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
แม่กลับมาบอกเลยเสื้อดึงเสื้อดึงเสื้อเร็ว
<chuckles>
ใจเย็นๆนะ
มายิงฉัน First blood เหรอ เขาอยู่ทีมไหนอะ เขาอยู่ทีมไหน ขอดูดิ
สิบสาม
อ๋อ สิบสาม
แล้วนี่แม็กอย่าเพิ่งเกลียวกราดสิคะ
<chuckles> ยิงฉันเหรอ จริง ๆ ทำดีแล้ว ทำดีแล้วนะ ส ดีแล้ว แล้ว เขาอยู่ทีมเดียวกับคุณชะเอมอะ
อ้าว
ให้เขาเหอะ ให้เขา <laughs> ให้เขาเหอะ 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 นึกออกเปล่า รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่คุณยิงเราเป็นคนแรก เป็น First blood ของเกม รู้สึกว่าโอเคเลย ตายด้วยน้ำมือคุณเราโอเค ตอนแรกคือแบบใครนะไอ้หมา พอดูว่าอยู่ทีมไหน อ๋อ สวัสดีค่ะคุณโออิตะ เชิญเลยค่ะ ยิงหนูเลย ยิงเลย ยิงหนูได้เลย
อะไรคะเนี่ย
<chuckles> ยิงหนูได้เลยค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวเราต้องให้หัวหน้าจ
เออ หัวหน้าจัมป์ หัวหน้าจัมป์ ไป โอเค
เดี๋ยวแล้วเราจะลงไหนอะลงไหนดีลงไหนดีลงไหนดี
ำลงไหนดี
ลงนี้เหรอไปให้สุดขอบฟ้าเฮ้ยงั้นเราจะลงตรงไหนอะลงลงตรงไหนบอกก่อนแต่เรากดออกมาแล้วนะ
เอาเราเราควรจะลงได้แล้ว นี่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 อะเราลงที่เดิมมา
โอ้โหแล้วเจอคุณจะเอเหมือนเดิมปะเนี่ย
ทำไม เออ ซ้ายเลยได้ไหมตรง
เราอ่ะ
ตรงบ่อน้ำเนี่ย ซ้าย ซ้าย ซ้ายบ่อน้ำ
ต้อง
เราลงกันเองได้เลยค่ะมา
จริงเหรอ โอเค
กด E กด E มันจะลงเร็วกว่า
โอเค
โอ้ยมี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 
โอ๊ย เชี่ย
เฮ้ย
ๆ ๆ ๆอา
มี มีหลบหนูวิ่งหนีแล
เราไปช่วยเราไปช่วย้
ว
วิ่งออกมาแล้วเหมือนกัน
พี่ออกมาแล้วเราเราเราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันไป
อ๋อ แล้ว sentinel สองอันทำ
เราเราเอาเหนียวตัวรอดไหมเราเราไปอีกที่หนึ่งไป
ได้
อะไรนะ
เราเร็ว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 
ได้ ไปไปไหนอะทีน่าเอ่อหัว
ไปไหนอะ?
นี่ทางนี้
หัวหน้าตัวจริง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอตเตอร์แอตเตอร์ต้องสั่งสิ
<laughs> วิ่งตาม Aster กับ Tina ก่อน
เก็บของเก็บของเก็บของ
โอ้ my god
โอเคๆ ๆ เก็บของ ๆ ๆ เคแม่ เคแม่ เก็บของ ๆ
โอ้โหแล้วเรามีแต่ไรเฟิลทั้งคู่เลยอะเฮ้ยนี่ไงมี
เราเราต้องวิ่ง
<giggles>
ของอีก
นี่ไง เปิด ๆ ๆ ๆ ดู ๆ ๆ ๆ เปิด อียะ
อ๋อไอเขามีมีคนมีคนคุณพี
มีคนวิ่ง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 
่
เดี๋ยว
จะตายแล้ว
อะฮะ อยู่ไหนกัน?
เดี๋ยวเอ้ยเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่เออ
ทุกคน เราสามารถไป recover ทุกคนได้ไหม?
ได้แต่ว่า Lady Mac ต้องแบบว่าค่ะ
ไม่ได้แม็ก ไม่ได้แม็กยังรอดอยู่เหรอ
ใช่ เรา เราซ่อนอยู่หลังก้อนหิน เราซ่อนอยู่หลังก้อนหิน
ใครอะใครเป็นคนค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวเรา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 เนียนเนียนเราเนียนเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
เฮ้ย Lady Mac
อะไร
เขาไม่เห็น
คุณโออิตะอูอีกแล้ว
เขาไม่เห็นไง ไอ้หมา เฮ้ย เก็บของอยู่แถวนี้
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายเลยได้ไหมหนูได้ยินตีนซ้าย
เออ ใช่ เรา เราแอบ เราแอบอยู่หลังก้อนหิน เราขอแอบอยู่
คน
<chuckles> โอเค อ้าย เชี่ย
โอ๊ย
เห็นว่ะ <laughs>
โอ๊ยคุณ
ตลกอะ
โอ้ยเดี๋ยว
มีสกอร์เราก็ดีอยู่เหมือนกันนะหมายถึง Survivor Time นะไม่
<laughs> ตลกอะ
แรงก็แบบ
ตลกอะ
ทุกอย่างมันต้องเริ่มจากศูนย์
ทำไมเขาฆ่าเราอีกแล้วอะ คุณจิ้งจอก คุณจิ้งจอกรักเราขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วคือเราเราคือเราเจอตี้เดิมสองรอบแล้วอะอะไรเนี่ย
จริง แบบอะไรเนี่ย
ชะตามันจะต้องกันอะไรขนาดนี้เราไม่ต้องต้องกันกับเรื่องนี้ก็ได้นะ
แล้วเราอุตส่าห์แอบแล้วด้วยนะ ตลกอะ อุตส่าห์แอบแล้วด้วยนะ แต่เขาก็เห็นอยู่ดีอะ เกลียดอะ
ถ้ารอบหน้าแบบเจอคุณโอยตาอูยิงอีกเนี่ยคือสามรอบแล้วนะ
คุณจะอิน ยุคไม่อย่างนั้น อือหือ
เราก็ยอม
อัน
เราว่าเรา เราเดินไปหาเขา แล้วให้เขายิงเราเลยง่ายกว่า เขาจะได้แบบไม่เสียเวลา <chuckles> คุณ คุณโอยตะคะ ยิงหนูเลยค่ะ เชิญค่ะ
ใจเรา
เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนมันมีคนส่งส่ง summary มาด้วยอ่ะไหนดูซิ
ที่ไหน
ทีมเราคือโดดเด่นมากเลยนะศูนย์สามคนอะ
ที่ไหน จริงเหรอ ตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน
ใน ในส่งผลการแข่งค่ะ
จริงเหรอ?
เป็นทีมเดียวที่ทำ damage ไม่ได้เลยอ่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ที่สุดท้ายนึกออกเปล่า? เก่งเปล่า เราเน้น เราเน้น survival time ใช่ไหม?
นี่นะของเราของเราทีมที่สิบสี่นะคะอืม
ใช่ แต่ ศูนย์ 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 ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์หมดเลยอะ
<chuckles> เก่งเปล่า โคตรเก่งอะ ทำได้ไงอะ
อย่างสุดเลย
ทำได้ไงวะ โคตรเท่อะ เออ ๆ เราโอเค เราโอเค กับแบบนี้ได้ ได้ Let's go Let's go ชอบอะ